แฟนป่วยก็คือเดินไม่ได้ ใช้แพมเพิร์สนอนอยู่กับที่ลุกเองไม่ได้นั่งเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่นอนก็ได้เอาไปไว้ที่สถานพักฟื้นไปหาหมอแล้วก็เอายาคลายเครียดของหมอมาให้แฟนกินแต่แฟนเป็นโรคไตวายขั้นสุดท้ายนะคือกินยามากไม่ได้แล้ว อืมเขาไม่ยอมแต่เราก็ไม่ยอมคือเราก็ไม่ยอมในเมื่อยาคู่นี้มันดีเราก็ไม่ยอมก็เอายาคู่นี้ค่ะไป ที่สถานพักฟื้น ให้กินไปประมาณครึ่งขวดได้ค่ะต่อต่อเนื่องมาประมาณครึ่งขวดความจำที่แกหลงหลงลืมลืมแกก็จำได้ แก ลุกนั่งได้เองนั่งห้อยขาได้อะไรได้จนกระทั่งผู้ดูแลนะเขาบอกว่าพี่เอาแกกลับบ้านเถอะแกดีขึ้นเยอะแล้วนี่ช่วยเหลือตัวเองได้หมดก็คือเข้าห้องน้ำได้ ออกมาทานข้าวเองได้ อยากจะขับรถแล้วณตอนนี้นะคะเดินได้มาประมาณสัก เดือนเดือนกว่าๆแกป่วยมาประมาณสิบ เข้าเดือนที่สิบเอ็ดแล้วค่ะตอนนี้เข้าเดือนที่สิบเอ็ด อายุแปดสิบสอง ที่ เรื่องที่แบบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยก็คือหมอให้กลับมาบ้านเนี่ยไม่รู้สึกตัวนะคะไม่รู้สึกตัวแกกลับมาบ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยสองเดือนแกยังไม่รู้สึกเลยว่าแกป่วย แกยังถามเลยบอกว่าตอนตอนที่แกความจำฟื้นมาแกถามบอกว่าแกเกิดอุบัติเหตุเหรอ แกเกิดอุบัติเหตุรถเหรอแกถึงเอาแกเข้าโรงพยาบาล แกจำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยแต่ณตอนนี้จำหมดค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ยืมมาเท่าไหร่ทวงคืนหมดเลยค่ะอายุแปดสิบสอง จ้ะเพราะฉะนั้นจะมีความมั่นใจในตัวยาของ หมอทองอินมากมาก บอกว่าท้าได้เลยยกหมอมาทั้งโรงพยาบาลเลยมานั่งเถียงกันเนี่ยเพราะว่าหมอรักษามาประมาณแปดเดือนไม่มีอาการอะไรที่ดีขึ้นแล้วเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้ คุณแก้วน่ะ น้ำตาลที่ตอนไปวัดครั้งสุดท้ายเนี่ยเกือบสี่ร้อยนะคะเกือบสี่ร้อยคุณหมอให้ยาฉีดมาไม่เคยฉีดตั้งแต่ป่วยมาประมาณสิบเอ็ดเดือนไม่เคยกินยาเบาหวานไม่เคยฉีดยาเบาหวานเลย แล้วก็มีแผลอักเสบ ก็กินยาคู่นี้ตอนนั้นยังตอนนั้นเราเริ่มใหม่ๆเนี่ยคือเรายังไม่ได้นึกถึงตัวนี้เนาะเราก็ให้กินแค่คู่นี้เชื่อไหมช่วยเรื่องแผลอักเสบได้แผลอักเสบแกเป็นแผลกดทับเป็นหลุมลึกเลยด้านหลัง ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นมาจากโรงพยาบาล เอ่อหกเดือนเจ็ดเดือน ไม่หาย มีแต่บานออกนั่นคือการรักษาของคุณหมอนะไม่ได้ว่าคุณหมอไม่ดีนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่พอเรามาให้กินยาขวดเนี้ยชุดแรกแผลจะยุ่งเข้าแล้วคนคนป่วยจะบอกว่าคันคือคันอาการคันเรารู้กันดีว่าจะหายใช่ไหมเนื้อที่เป็นหลุมลึกๆอะปู ปูขึ้นปูขึ้นจนตื้นแล้วก็ปิดทุกวันนี้ก็ยังมีรอยแผลเป็นอยู่ค่ะ ถ้า เป็นหมอทำไมหมอรักษาไม่หายได้คุย กับคุณหมอเนี่ยนะเรื่องก็เราก็คุยให้ฟังว่าแฟนมากินยาคู่นี้เราเดินได้เนี่ยคุณหมอบอกว่ายังไงรู้ไหมคะคุณหมอบอกว่า ยาสมุนไพร มีสารสเตียรอยด์หรือเปล่าหมอรักษามาตั้งนานทำไมเดินไม่ได้แล้วแค่กินยาไอ้คู่เนี้ยยังไม่ทันหมด จะมีอาการดีได้ขนาดนี้เลยเหรอคุณหมอพูดแบบนี้นะคะก็บอกว่าถ้าถ้าคุณหมอคิดว่ามีสารสเตียรอยด์ที่เป็นอันตรายกับผู้ป่วยเอาไปตรวจเลยค่ะเพราะว่า คุณอเนกเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยท่านบอกว่า ท่านให้ตรวจละล้านถ้าตรวจแล้วพบสารสเตียรอยด์ในในในยานะคะ